ฝากกดหัวใจรัวๆมาคนละหนึ่งทีค่ะ เต๊ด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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไหน ใครกดหัวใจ เขาบอกว่าคนกดหัวใจให้หน้าตาดีทุกคน เขาบอกว่าจะถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ค่ะ วันนี้พี่บ้านหัวใจหน่อย หัวใจหน่อย รอเธออยู่เด้อ เฮ้ยเฮ้ย มีตัวมาเว้ย อุ้ย เฮ้ย ตัว อยู่ข้างบน มันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่ง
มันอยู่กับพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มาหน่อยครับ
สวยครับ
อ่า
ดาดฟ้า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 มันอยู่หลังคาปล่อยมันนะประธานอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ใช่วิน
ที่เราได้นะคะ อย่างเช่นหนูอะไรเงี้ย หนูจะไปยิงไกลใช่ป่ะ หนูก็เอื้อมไปหน่อยเห็นป่ะ โดนต้นไม้เห็นป่ะ ปุ๊บ มันก็จะไปโดน นี่ มันก็จะไปหล่นตรงต้นไม้เลยนะคะ มันจะพอดีกันมากนะคะ อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้จะใช้ปืนอะไรนะคะ ก็อย่างเดียวเนาะ ยิงได้ไหม เพื่อนไปเก็บกล่องเหรอ
ถ้าเราก็สามารถพ่นไฟได้แล้วก็ยิงปืนหลังรถได้ครับ
ไป อ่าพ่นไฟเราก็ยิง
แต่ถ้าเป็นปืน เซียสามารถยิงปืนกลหน้ารถได้
เด มีเวลากำหนดนะว่ามันจะเก็บได้ ใช่ไหม อันเนี้ย เวลา มีเวลากำหนด เปิดปิด
มันจะมีร้านข้างหลังให้เก็บครับ
โอเค มีเวลาให้เก็บนะคะ
Marked a location.
อ่า มันก็จะมีของดีๆแบบนี้นะคะ เราก็เก็บไปแล้วนะคะ นี่คนชอบเล่นนี้ครับ ปืนนี้เลย M เอ็ม จี แอล เนี่ย เอ็ม จี แอล เนี่ย ปืนเนี้ย คนชอบเล่น เดี๋ยวพี่เล่นเองมา เดี๋ยวพี่เล่น เล่น นี่นะคะ เดี๋ยวจะบอก นี่นะคะ ทุกคน เอ็ม จี แอล เนี่ยมันก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวดูนะ มันยิงไกลได้ด้วยนะ ปืนนี้ เดี๋ยวดู แต่มันก็คงจะไกลไม่มากมั้ง นี่มันจะย้อยไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเราแบบยิงสูงเล็งอย่างเงี้ย มันก็จะไปแบบตรงต้นไม้เลยเนี่ย เดี๋ยวดู ไกลมาก นี่เห็นไหม ต้องเล็งให้ถูก
ตรงสอง
หมดแล้วมั้ง พี่ยิงไปตายเลยอะ ระวังนะ ระวังระเบิดเรานะ
ครับเราโดนยิงฟรี
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราลง
เนาะ แต่ปุ้ม
Marked a vehicle.
โอ้ไม่โดนเหรอ
อยู่อะ เนี่ยไหนเนี่ย
Marked a vehicle.
เรียบร้อย
อ่า
<laughs> โอ้โห
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。